โอเคฮะ วันนี้เราจะมา อัดคลิปเกี่ยวกับ Eternal Return กันเนาะ จะบอกว่า เป็นคลิปรีวิวการเล่นที่ผ่านมาครั้งล่าสุด อันนี้เป็น patch ก่อน patch ล่าสุด ที่ผ่านมาในวันอังคารในวันนี้เนาะ ก็ใช่ฮะ เป็น patch ก่อนหน้านั้น ซึ่งผมจะโฟกัสที่ตัวผมโดยเฉพาะนะ เอ๊ะทำตอนคืนอย่างเดียวล่ะ อันนี้ผมเลือกที่โรงงานถ้าคนเริ่มค่อนข้างเยอะฮะ แล้วเก็บของมา รุ่นของผมที่ผมใช้จะเป็น เอ่อ Fang Mask ส่วนเสื้อจะเป็น เอ่อ High Pace Robe หรือเสื้อแบบนักบวชชั้นสูง แล้วก็หัวจะเป็น Tag โอ พี เอส นะฮะ แล้วก็แขนจะเป็น Drop Near ขาเป็น เอ่อ Tackle Boot แล้วก็ ของประดับจะเป็น เอ่อ พัดกระเรียนที่ถ้าจำชื่อผิดนะ White Crane Flag นะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็เนื่องจากผมต้องออกในมุมนี้เพราะว่าผมไม่สามารถ รู้ได้จริงว่าผมจะชนะเมื่อไหร่ <laughs> ก็เลย
閉じますね。
อืมเอาตาที่ชนะขึ้นมาก่อนแล้วกันนะไหนก็เป็น ก็บอกว่าเป็นคลิปแรกนะที่ไม่ใช่จากการ live stream โอเคฮะ ก็ เดินตามหาของครับที่เราต้องการคือลวดสองเนาะเป็นอย่างต่ำครับเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่อย่างต่ำต้องบอกว่าลวดสอง กำลังพอดีครับเพราะว่าเราทำอันนี้ได้ แต่ลวดแค่หนึ่งก็ถือว่าดีนะ ไม่แย่อะไร แต่ได้สองถือดีกว่าฮะ
行きますよ。
ก็เราต้องใช้ทางการทำแท็ก โอ พี เอส กับ ตัวเท้าเนาะ ก็บางทีเราก็ไม่ต้องเก็บของทั้งหมดเนาะแต่ของทั้งหมดนี้จะมีบทดูนี้ได้ฮะ อันนี้คือโหมดโหมดที่ทำให้ดูได้นะ โหมดปกติดูไม่ได้ ก็ได้รองเท้าที่นี่จะเจ็บเออเออเขาเรียกว่าถุงน่องใช่แล้วก็ทากับกาว แล้วเอามอเตอร์มาทำก่อนนี้จะเป็น เทคอนบูทนะฮะ บูสรองเท้าบูทอะใช่ไหมอ๋อเทคอนเบรสนะฮะ โอเคแล้วหาน้ำแข็งนะน้ำแข็งนี่ใช้ในการทำเสื้อยังหาไม่เจอฮะโอเคนี่เจอแล้วได้น้ำแข็งฮะ หนังสัตว์นี่ก็มาทำแขนแล้วก็เก็บอันนี้เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งฮะเราต้องการนี่สองชิ้นนะ อันนี้แนะนำว่าถ้าเกิดเราต้องการสองชิ้นเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราใช้ทำเสื้ออันเนี้ยเราสามารถเอาแขนไปอย่างอื่นก่อนได้แล้วก็เอาไปทำเสื้อแทนนะ เพราะว่า อันนี้เราสามารถใช้ด้อมเนียไปก่อนได้แล้วก็
これで
เพราะยังไงเรามีโอกาสหาที่อื่นอยู่ แต่ถ้าเสื้อสำหรับซูอานะถ้าเกิดเสื้อไม่เสร็จเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่กว่าแขนไม่เสร็จฮะ ถึงแขนจะไม่ damage ก็ตามแต่เสื้อนี่บอกตรงๆว่า เป็นการลด cooldown ฮะนี่เราจะเก็บหัวนะ เรื่องนี้ต้องระวังหน่อยฮะถ้าเกิดที่นี่มีคนเยอะอย่างเช่นถ้าเกิดเราเห็นของ drop ตามทางเนี่ยเราต้องดูเส้นทางของของดีๆฮะว่าเขาเดินไปทางไหนกันนะ เพราะว่า คนสาย skill ชอบชอบ landing ตรงตรงนี้เยอะฮะ สุอาก็เป็นหนึ่งในสาย skill นะแต่ว่าไม่ได้เน้นจ๋าขนาดนั้นก็เลยใช้ทองอาจจะเป็นแค่ชิ้นเดียวขณะที่ตัวอื่นอาจใช้สองถึงสามชิ้นนะ
残酷な話なんです。
อันนี้ผมตีเผื่อ drop นั่นนะ
お話を聞かせてあげますね。
เผื่อ drop ของนกหรือไม่ก็เสื้อซึ่งไม่ drop นะฮะ แต่ตีก็ได้ไม่ตีก็ได้นะไม่ไม่มีผลอะไรมากอันนี้ได้เสื้อนะฮะเสื้อพระ นะครับเป็นเสื้อนี้แล้วก็ทำกระดอกไม้เป็นฮันบกแล้วก็ขึ้นเป็น High Pace Robe ในที่หลังนะฮะ
しばらく本本を閉じますね。
ทีนี้ผมก็ ซูอาก็จะมีของครบสมบูรณ์จะเป็นขนนกเนาะขนนกนี่ก็จำเป็นนะ
お話を聞かせてあげますね。
เพราะว่าใช้ในการเดิน แต่ถ้าเกิดหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องพยายามเดินหา วิธีการเดินหาพยายามอย่าพยายามอย่าซอกแซกแบบนี้นะ ซอกแซกแบบนี้มันจะทำให้การหาของนั้นไปด้วยความช้านะฮะ อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดอยากให้ชะลอก็รอ
どんな結末が待っているのでしょう。
พูดคอมเมนต์มาได้ในอนาคตนะ เห็นข้างล่างไหมรถซี่กำลังขึ้นมานะ อันนี้ผมยังไม่รู้รถซี่จะขึ้นมานะ โอเค อันนี้ผมก็ทำการฟาร์มสัตว์นะเพราะว่าแผ่นนี้เป็นแผ่นที่ซูอาเล่นยากจริงๆฮะ
残酷な話なんです。
เล่นยากมาก เป็นแผ่นที่น่าจะเล่นยากที่สุดตั้งแต่เคยมีมาละ
アンバーを用意しました。
เริ่มแดงมาก เริ่มแรงมาก โอเค เปิดกล้องสักหน่อยฮะ นี่ก็ตีไปเรื่อยนะเพราะว่าเราต้องการฟาร์มไอ้ไอ้
残酷な話なんです。
mastery จากสัตว์นะ ping ผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะ
残酷な話なんです。
ร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบอืม
どんな結末が待っているのでしょう。
ก็ประมาณนี้ฮะ อาจจะ skill โดนบ้างไม่โดนบ้างฮะ จริงๆ ถ้าเล่นโซอาเนี่ยแนะนำว่าคนเล่นในสภาพ ping น้อยนะ ใช่ผมเราแนะนำว่าให้ใช้ วี พี เอ็น นะฮะ น่าจะง่ายกว่า อืม ตอนนี้คนสองคนนี้กำลังเจอกันหรือเปล่า
これで最終章です。
โอเคฮะ ย้ำอีกครั้งนะฮะ ส่วนใหญ่ที่คลิปจะลงใน อี อาร์ จะเป็นคลิปแนวนี้นะ คลิปดูการรีวิวการเล่นการครั้งล่าสุดของตัวเอง เพราะว่าผมไม่สามารถรู้ได้จริงๆว่า ผมชนะไม่ชนะนะ ในแต่ละตาในการอ่านบันทึก โอเค มาตรงนี้ อ้าว สัตว์ตายหมดแล้ว ทำไงดี กลับครับ เพราะว่าในเมื่อสัตว์ตายหมดแล้ว ผมก็ไม่มีธุระนะฮะ จริงๆการเข้าเขตแต่ละเขตเนี่ย ผมหรือการหาของแต่ละอย่างเนี่ย ผมไม่อยากให้มันว่างเปล่านะ คือแบบหาแล้วเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรอ่ะ เราควร
しばらく本を閉じますね。
กำหนดการต้องการของเราเอาไว้นะ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรฮะ แค่กำหนด อย่างน้อยกำหนดเอาไว้ก็ยังดี
行きますよ。
อย่างนี้ผมเดินลงมาผมคิดว่าน่าจะไก่เหลือนะ ผมเลยลงมาตีเพื่อปั๊มม้าต่อฮะ ทีนี้ม้าผมจะเป็นม้าเจ็ดก่อนที่เอ่อไออัลฟาจะเกิดนะ
多くのことを教わりました。
อัลฟาจะเป็นตัวที่สามารถ drop ให้เราได้ฮะ ซึ่งโซอาต้องการมิทิวมันนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ไม่ขาดไม่ได้แย่อะไรฮะ เพราะถ้าเกิดได้มิทิวเนี่ยไอ cooldown ของเราเนี่ยตรงนี้นะฮะจะเป็นสามสิบห้านะไม่ใช่สามสาม
残酷な話なんです。
ซึ่งก็ถือว่าไม่เร็วเลย ข้างหน้ามีคนฮะ หมาเพิ่งตายมันหมาด้วย ใช่ไหมเอ่ย โอเค อันนี้เราน่าจะ น่าจะรู้ว่าใช่ฮะจริงด้วย อันนี้ผมปกติเวลาอัลฟาเกิดเนี่ยผมจะไม่ landing ลงในเขตนั้นนะ ผมจะ landing ลงในเขตข้างๆ เพราะว่าถ้าในเขตนั้นนะมีสิทธิ์จะเจอคนดักตีหัวได้ฮะ แต่ตอนนี้อ้าวผิดคาดฮะ ไม่มีคน ไม่มีใครมา landing ในเขตอัลฟาเกิดเลย
どんな結末が待っているのでしょう。
งั้นก็จัดไปฮะ คืออัลฟากับโอเมก้าเนี่ยเวลาจะเกิดเนี่ยผมจะ landing ในเขตข้างๆมากกว่าเขตเขตตัวมันเองนะ เพราะว่าคนจะมาเยอะอย่างเช่นตอนนี้ฮะ
残酷な話なんです。
มีแจ็คกี้มาแล้ว แต่ผมก็ยังไม่รู้ คือรู้ว่ามีคนมาแล้วนะ เพราะผมยังไม่เปิดเครื่องนะ อันนี้เขาเสียซูอานะไม่ควรหา skill ไปเรื่อยฮะไม่งั้นเราจะ
させてあげますね。
cooldown ไม่ทันแบบนี้ อันนี้แจ็คกี้น่าจะเห็นผมแล้วนะฮะ ผมพยายามเดินเรื่อยๆเขาอยู่นะ
いきますよ。
เพราะว่าถ้าเขาเข้ามาพุ่งเนี่ยผมหนีไม่ได้แน่ๆ แล้วเขามาเจ็ดผมมาแปดเนี่ยไม่ได้ห่างกันมากนะ เขาฆ่าผมได้ฮะ แต่เขาก็แล้วผมอาจจะฆ่าเขาได้เช่นกันฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยห่างๆก่อนฮะ นี่ฮะผมพยายามหาเพื่อจะกดหาจังหวะกด E นะ เพราะว่า
始めようか。
เพราะถ้า E ได้เนี่ยไงผมหนีรอดนะ เห็นไหมไม่รอดนะเมื่อกี้เขามาขวางได้คนดีนะ
お探しの本はございますか？
ผมเลยกด R ซ้ำนะเพื่อเพื่อจะเอาตัวรอดให้ได้ ใช่ฮะแจ็คกี้เป็นตัวละครที่สามารถขวางการ E ของซูอาได้ดีมากนะ แค่เพราะเขาเดินเร็วเขาเดินเร็วกว่าเราอยู่แล้ว แล้วเขาสามารถกด skill เอ่อจัมป์ขึ้นมาข้างหน้าขวางเราได้นะ ผมเจอสามสี่รอบแล้วใน rank เนี่ย
始めようか。
อันนี้แจ็คกี้พยายามจะฆ่าผมนะ ผมก็พยายามจะเดินเดินดิ้นให้หลุดนะฮะ แต่ก็ไม่หลุดนะฮะเห็นนะแจ็คกี้แจ็คกี้พยายามโดดโดดได้ไกลพอสมควรนะ
使っちゃったね。
พยายามจะเอาผมให้ได้ฮะ อันนี้เหมือนจะหลุดฮะ ผมพยายามหาโซ่นะ หาโซ่ไปด้วย จริงๆไม่ควรหานะ ควรหนีไปให้หลุดก่อนเลย มั่นใจให้หลุดก่อนแล้วค่อยมานะ ฮะอันนี้แจ็คกี้น่าจะโดนหมาป่าดึงไว้ฮะเขาจะปั๊มมาร์เอาแบบเฟสนะฮะ
これで最終章です。
นะครับ อันนี้ผมก็ เห็นว่าเขาจะปั๊มมาร์เอาแบบเฟสผมก็เลยปล่อยเลยนะ เพราะว่าหมามาขวางทางให้ผมเรียบร้อยแล้ว โอเค
しばらく本を閉じますね。
แต่แจ็คกี้ฮะ แจ็คกี้ยังคงตามมานะ ยังตามตามหลังมาเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ทันแล้วฮะเมื่อกี้เขาพยายามปั๊มมาร์เอาแบบเฟสไง ที่สำคัญแจ็คกี้ไม่มี skill stun นะทำให้ ค่อนข้างตามผมยาก ในเวลาผมจะ warp เนี่ย
残酷な話なんです。
คือถ้าแจ็คกี้มี skill stun ขึ้นมาเนี่ย ผมจะซวยเอานะ โอเคฮะผมก็เลยเลือกมาที่โรงเรียนอีกครั้งนะ
残酷な話なんです。
เพื่อจะหาหมวกนะฮะ แล้วค่อยกลับไปที่เอ่อตรอกอีกครั้ง แล้วก็หาโซ่ที่ที่นั่นอีกรอบก็ได้ฮะ โอเค โอเค ได้หมวกแล้วนะ ต้องไปหาโซ่ต่อนะ อันนี้สามารถทำได้สองอย่างครับ ไม่แขนที่กันคีก็คือขึ้นเป็น automail ครับ ที่มันใช้กับ arcane นะ หรือไม่ก็เป็นจะทำ เป็นราชินีโพแดงในภายหลังได้ฮะแต่ต้องดูสถานการณ์อีกทีนะ โอเค ได้โซ่แล้ว ยังยังยัง อ๋อได้นี่ฮะ กล้องมานี่สำคัญนะไอตัวกล้องนี่แหละ อันนี้น่าจะได้โซ่จริงด้วย โอเคฮะ นี่ก็เป็นหมวกพิทิวแทนนะ หมวกพิทิวจะมีข้อเสีย ในจุดที่มันจะไม่มี เอช พี เพิ่มนะ แต่หมวกเมื่อกี้ เอช พี นะสูงกว่าฮะ
残酷な話なんです。
แต่มีหมวกพิทิวจะตีเร็วนะ ใช่ ตีเร็วแล้วก็ cooldown ค่อนข้างใช้ได้ฮะ จะเห็นว่า max cooldown ผมเป็นสามสิบห้านะนี่อันนี้คือ
お話を聞かせてあげますね。
max สุดแล้วนะ ที่จริงคือ max อยู่ที่สามสิบนะ แต่ว่าด้วย skill ของเสื้อฮะทำให้ cooldown cap มาขยายไปอยู่ที่สามสิบห้าแทนนะ โอเค อาหารผมเริ่มขาดแคลนนะจากการหนีแจ็คกี้เมื่อกี้ก็เลย เอาหินมาทำเป็นสเต็กเพิ่มนะ สเต็กเป็นอาหารที่คิวไม่เยอะนะอยู่แค่ห้าร้อยแต่ว่า จังหวะนี้ห้าร้อยก็ห้าร้อยฮะเอาหมดแหละ
残酷な話なんです。
จริงๆก็คุ้มนะ เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้เน้นการฮิวมากฮะ เน้นการตีให้ตายเลยมากกว่า แต่แค่เดินหนีเรื่อยๆเนี่ย ต้องมีอาหารไว้หน่อยฮะ ซึ่งเป็นสไตล์การเล่นของผมเนาะ อันนี้โชคดีฮะ ผมดันเจอแขนของคนที่มีแขนนี่พอดี ซึ่งมันเหมาะกับการสู้ตัวละครที่
しばらく本を閉じますね。
ต้องสู้ระยะประชิดมากนะ เพราะว่า ในตัวละครที่ระยะประชิดแล้วมันเป็นสาย skill ตีสายตีธรรมดาเนี่ย ไม่ได้เน้น skill มากมายเนี่ย
残酷な話なんです。
แขนนี้ช่วยสู้อาได้เยอะฮะ
これで最終章です。
แม้ว่าจะสูญเสีย damage ในการจัดรอบเนียนิดหน่อยก็ตามนะแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเค
お話を聞かせてあげますね。
ไม่เลวไม่เลวประมาณนั้นฮะ ถือว่าโชคดีมากนะที่ได้มา ตบค้างคาวด้วยสุดยอดมาก หมื่นหมื่นค้างคาว จริงๆเมื่อกี้ควรเก็บไว้หน่อยนะ เพราะว่า
どんな結末が待っているのでしょう。
มันดี งั้นเราเก็บหมีนะ เพราะเราจะตามหาของที่เรียกว่าไม่ถุงเลือดก็ arcane ฮะ มันสำคัญมาก แต่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ arcane แล้วนะ
残酷な話なんです。
เพราะว่ามีแขนนี้อยู่ คือถ้ามีแขน Automail เนี่ยมันจะกันคีได้ดีขึ้นฮะ คือคีคี damage เราจะลดลง ค่อนข้างโกงเลยแหละ ส่วนแขนนี้จะเป็นแขน skill เอ่อทำให้เอ่อนั่นนะฮะ
しばらく本を閉じますね。
slow ได้นะ นี่ฮะ slow อีกฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลาหนึ่งวิ cooldown สามวิฮะ ซึ่งคุณซูอาเป็นตัวละครที่เน้น skill อยู่แล้วนะ อันนี้ไง damage dealing with skill ฮะ ซึ่ง skill ของซูอานี่คือทุกทุกอย่างเลยนะ ซูอาไม่มีการตีระยะ เอ เอ ปกตินะ มีแต่ passive ฮะ passive skill ก็เป็นการที่บอกตี เอ เอ ก็เป็น skill เหมือนกัน สรุปคือทุกการทำของซูอาจะ <laughs> active ไอ้สกาดีได้หมดเลยนะฮะ โอเค เขาตีหมีนะ ผมก็พยายามจะลาดหมีอะ
残酷な話なんです。
เออ <laughs> ไม่ตีหมีผมก็ลาดนะฮะตอนนี้บอกเลย เพราะผมต้องการของมากไง แจ็คกี้คนนี้ผมเห็นแล้วนะว่าคนละคนกับที่มาตอนนั้นนะ ผมก็เลยข้ามไปก่อน จริงๆผมอยากได้ตัวโอเมก้านะ แต่ว่า ผมดูสถานการณ์แล้วไม่น่าได้ฮะ เพราะว่าแจ็คกี้อยู่ตรงนี้ผมสู้โอเมก้าไป เอ่อ โดนแจ็คกี้ฆ่าตายแน่ๆครับซูอาเป็นตัวละครที่เคลียร์สัตว์ช้านะ
どんな結末が待っているのでしょう。
โดยเฉพาะพวก Android พวกนี้เนี่ยทั้งวิกาลีน อัลฟาโอเมก้าเนี่ยเคลียร์ช้ามากนะ
どんな結末が待っているのでしょう。
ใช้เวลาค่อนข้างนานฮะ ยิ่ง เอช พี เยอะยิ่งยากเลย ผมก็เลยตัดสินใจละ ผมไปดีกว่าครับ ผมไม่เอาละนะฮะ
それ
แต่โอเมก้าเลือดไม่เยอะมากนะ โอเมก้าเลือดเท่าไหร่ สี่พันหนึ่งเองนะ เออ
多くのことを教わりました。
ซึ่งซูอาตอนเลเวลยี่สิบเนี่ย burst ได้มากสุดแค่สองพันห้านะ ก็เยอะ เหมือนจะเยอะใช่ไหม แต่แค่สองพันห้าโอเมก้ามันไม่ตายไง เออ อันนั้นคือ combo หนึ่งชุดนะฮะ
残酷な話なんです。童話を読んであげましょうか。
ไอที่ว่าสองพันห้านี่คือใส่ตัวละครที่ไม่มีเกราะอย่างดัมมี่เลยนะฮะ สองพันห้าคือเลเวลยี่สิบด้วยนะ เลเวลยี่สิบคือมายี่สิบทุกอย่างตันหมดเลยอะ สองพันห้า สองพันหกฮะ แต่เนี้ยคือก่อนคิวโดน buff นะ นี่คิวได้ buff น่าจะเป็นสองพันแปดได้อยู่ อืม
結末が待っているのでしょう。
แต่นั่นแหละฮะ ไม่สามารถฆ่าโอเมก้าได้ภายในไม่กี่ทีอยู่ดี อันนี้ผมทิ้งแล้วนะ ตัดสินใจ เห็นไหมผมมีอุกกาบาตอยู่ฮะ ผมก็จะมาทำนั่นแทนนะ ทำสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ Morning Star ฮะ Morning Star เป็นอาวุธที่ เอ่อ ดีในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะ แต่ในเกมจะ drop ไอสเกลพลังจะ drop ลงหน่อย แต่ก็ดีกว่าไม่มีฮะ ใช่ แต่ได้ปุ๊บ ได้อาหารนะ ถือว่าเยี่ยมฮะ ผมต้องการคอนแล้วก็ด้ามจับนะ ด้ามจับคอนนะฮะ
結末が待っていいるのでしょう。
เพื่อมาทำอาวุธอีกชิ้นหนึ่งฮะ แต่เหมือนจะไม่เจออายะ
残酷な話なんです。
เออมีของที่ต้องการฮะ ไปปล่อยอายะไปฮะ เมื่อกี้เหมือนมีคนจะ warp มานะผมเห็นแต่ว่าเหมือนเขาก็ไม่อยู่ดี ในเขตเขตนี้จะเป็นเขตที่ทั้งมีทั้งมีทั้งค้อนแล้วก็มีตัวด้ามจับค้อนในเขตเดียวกันนะเป็นเขตที่ดีฮะที่สลับซูอานะเอเลเว่นก็เช่นกันฮะ
どんな結末が待っているのでしょう。
พูดถึงสถานการณ์ของซูอาตอนนี้คือเป็นตัวละครสายค้อนที่อ่อนแอสุดในเกมนะ ถึงจะมีแค่สามคนก็ตามฮะอันนี้อันนี้วิกเกอรีนเกิดแล้วนะ เอช พี วิกเกอรีนอยู่ที่ห้าพันสองฮะ ซูอาไม่สามารถฆ่าวิกเกอรีนตายได้ภายใน สามสิบวิแน่ๆฮะอย่างน้อยต้องหนึ่งนาทีอะ ไม่สิอย่างมากหนึ่งนาทีแต่อย่างน้อยคือสี่สิบวิฮะ ก็เลยปล่อยไปเลยนะ อืมผมก็เลยปล่อยวิกเกอรีนไปเลยเพราะว่าผมขอทำอาวุธดีกว่า
しばらく本を閉じますね。
หมีมีโอกาส drop ไอตัวบอลเหล็กนะผมต้องการบอลเหล็กอยู่ตอนนี้ก็เลยมาตีหมีไอตีหมูป่าสิไม่ใช่หมีพูดผิด
しばらく本を閉じますね。
ไอ้เหี้ยก็แจ็คกี้คนนี้จะน่าจะไปไปเล็งหูวิกเกอรีนไว้นะ
いるのでしょう。
ส่วนผมก็แน่นอนฮะอย่างที่ผมบอกแหละผมปล่อยนะฮะปล่อยวางปล่อยวาง การฆ่าวิกเกอรีน patch นี้ซูอาทำไม่ได้จริงฆ่าวิกเกอรีนนะแต่ให้ patch ที่เก่งที่สุดเก่งที่สุดของซูอาซูอายังทำไม่ได้เลยจะบอกให้ ก็นั่นแหละทิ้งแฮมเบอร์เกอร์ฮะแล้วเก็บอันนี้แทนนะเพราะมันคิวหกร้อยยี่สิบสองนะแฮมเบอร์เกอร์คิวหกร้อยยี่เท่าไหร่เลยห้าร้อยยี่สิบเออ ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเด่นฮะข้ามไปก่อนอันนี้ตั้งป้อมเอ่อตั้งกล้องไว้เพื่อว่าเผื่อมีคนดักรอผมอยู่ข้างในนะซึ่งเหมือนจะไม่มีฮะ จริงๆถ้าเกิดผมรู้ตัวสักนิดนะผมจะตามคนตามวิกเกอรีนไปฮะจริงๆผมก็รู้แล้วแหละว่ามีคนซื้อวิกเกอรีนนะ แต่ไม่รู้ว่าใครฮะ อันนี้ผมพยายามไปเช็ควิกเกอรีนนะโอเคเห็นวิกเกอรีนแล้วลดนิดหน่อยฮะเบิร์ดไม่ไหวฮะถอยฮะ คือผมจะเดินไปเช็คนะวิกเกอรีนเหลือเลือดเหลือเท่าไหร่ฮะถ้าสักสามพันเนี่ยพยายาม น่าลองเสี่ยงอยู่ แต่ถ้าแค่สี่พันเก้าเนี่ยไม่ไหวแน่นอนฮะ อ่ะป๊อปคอร์นนะเผื่อใครจะมาเก็บนะพอดีช่วงนั้นมี quest ถ้าเก็บป๊อปคอร์นอยู่ <laughs> ก็เลยทิ้งไว้ตอนนั้นฮะ โอเคเป้าหมายผมคือมุ่งหน้าไปสู่ตัว โรงงานนะเพราะบริษัทอยู่ที่โรงงานโดยผมไม่รู้ว่ามีสองคนนี้อยู่นะถ้าผมรู้ตอนนั้นผมก็คงเออถอยๆอะ <laughs> คง warp ไปแล้วจริงๆแต่จริงๆที่ผมไม่ warp ตอนแรกคือผมกลัวโดนดักตีหัวด้วยนะใช่ เพราะม้าผมก็ได้เยอะไง
どんな結末が待っているのでしょう。
ไม่ใช่ดูนะฮะ ก็เยอะก็กลางๆนะอันนี้ผมก็รู้ว่าเออ
童話を読んであげましょう。
อันนี้ผมรู้แล้วนะว่าแจ็คกี้คนนี้เป็นคนฆ่าวิกเกอรีนนะแต่ว่า ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรครับเพราะว่า เห็นยูกิตามไปฮะผมก็เออพยายามไปเช็คศพวิกเกอรีนนะจริงๆคือผมตอนแรกผมเห็นนั่นแหละยูกิตามไอ้แจ็คกี้ไป ผมเลยตั้งใจว่าจะไปร้านดีไหมว่า นั่นแหละแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ทำนะแล้วกล่องทองนั้นออกมาตรงหน้าผมพอดีฮะก็เลยกดเก็บมากล่องทองเป็นอะไรที่ยากสำหรับซูอาเหมือนกันนะเพราะว่าซูอาใช้ได้ไม่กี่อย่างฮะ และผมได้ส่วนหัวมาฮะส่วนหัวส่วนนี้คือสิ่งที่
しばらく本を閉じますね。童話を読んであげましょうか。
ซูอาใช้ไม่ได้ฮะเพราะ skill มัน
残酷な話なんです。
ไม่มีใช่แล้วเป็น Extra Basic Attack Damage ซูอาไม่มีฮะ ซูอาไม่ทำไม่ทำความเสียหายที่เป็น Extra Basic Attack Damage เลยนะก็เลยทำไม่ได้ฮะ แล้วก็เลยเอาของไปใส่ให้หมูป่านะฮะ มันจะได้หาสัตว์สูบไปพร้อมศพหมูป่านั่นเอง โอเคเช็คตามของฮะ ใส่กาแฟมาโอเค
どんな結末が待っているのでしょう。
กาแฟฟื้นมานาได้ดีเหมือนกันนะเท่าไหร่เอ่ยห้าร้อยห้าสิบก็ไม่ไม่เร็วฮะ จำได้แค่ว่ามันไม่เร็วแค่นั้นแหละนี่มันจะได้บอลเหล็กมาแล้วนะโอเคหาหินนะตอนนี้ หินหาไม่ยากหรอกแล้วก็เดินตามข้างทางก็เจอนะ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ จะได้ อาวุธใหม่ฮะ เป็น Morning Star นะ แล้วก็เป็นขั้นเป็น Evening Star นะฮะ ต่างแต่ทั้งสองอย่างเป็นดาวพระศุกร์ทั้งคู่นะ
どんな結末が待っているのでしょう。
โอเค เคยได้ยินชื่อดาวประกายพฤกษ์กับดาวประจำเมืองไหมฮะ นี่แหละฮะ Evening Star และ Morning Star ฮะ จำไม่ได้ว่าอันไหนขึ้นก่อน แต่ช่างมันเถอะ
行きますよ。
โอเคฮะถอยฮะ เมื่อกี้ผมเห็นซาฮีแป๊บๆนะฮะ ก็เลยถอยก่อน ผมจะบอกว่าผมไม่เคยสู้ชนะซาฮีเลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตนะฮะ ก็เลย ถอยก่อน ตอนนี้ที่เหลือมีโรซี่ แจ็คกี้ ซูอา คือตัวผมเอง ซาฮี ยูกิ และแจ็คกี้คนฮะ
残酷な話なんです。
เมื่อกี้คือเช็ค เช็คปุ่ม เอ้ย เช็ค เช็คพุ่มนะ เช็คพุ่มเลย เช็คพุ่มเฉยๆว่ามีใครแอบซ่อนอยู่หรือเปล่านะฮะ คือซาฮีเนี่ยเป็นตัวละครที่ เป็นสาย skill ที่ผมไม่สู้ไม่ไหวจริงๆฮะ ปกติผมจะเป็นเล่นซูอาแล้วชนะสาย skill ได้ค่อนข้าง ง่ายกว่าสายตีเอ
残酷な話なんです。
เอ นะฮะ อย่างเช่นอีวาเนี่ยผมก็พอชนะได้ฮะ หรืออย่างเช่น ใครอะ มีใครอีกอะสายสาย skill เอ่อ
しばらく本を閉じ
เบนก้า เออ ผมก็พอชนะได้ฮะ อืม ประมาณนี้ที่ผมชนะได้ ตอนนี้คือผมภาวนาให้โรซี่ถูกฆ่าตายอยู่นะ เพราะว่าโรซี่เป็น เอ เอ ตัวเดียวที่ผมรับมือยากที่สุดในห้อง ในขณะที่ยูกิกับแจ็คกี้เนี่ยผมพอไหวฮะ
行きますよ。残酷な話なんです。
ที่จริงยูกิเป็นตัวละครที่ค่อนข้างได้เปรียบซูอาเหมือนกันนะ
多くのことを教わりました。
มีคนบอกผมมาผมไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกอย่างนั้น แต่นั่นแหละฮะ
どんな結末が待っているのでしょう。
อันนี้คือค่าค่าเก็บกล้องนะเพราะว่ากล้องสำคัญในการเอาตัวรอดในเกมนี้มาก ผมรู้ว่าตัวผมรู้ตัวเองว่าผมไม่ได้นำสุดนะ ต่อให้นำสุดผมก็ต้องเก็บกล้องเอาไว้ฮะ ส่วนอันนี้ฮะ เพราะว่ากล้องหนึ่งชนิดสามารถตั้งได้แค่สามอันเนาะ ผมก็เลยต้องเก็บให้มันหลากหลายชนิดเอาไว้ครับ เพื่อจะได้ใช้ เผื่อตั้งทั้งสามอันอะ
どんな結末が待っているのでしょう。
ถ้าตั้งอันที่สี่ปุ๊บไอ้กล้องอันแรกที่ตั้งไว้จะแตกไง ผมก็เลยต้องเก็บเผื่อๆนะฮะ โอเค เดินทางต่อฮะ เรายังไม่ได้ฆ่าใครสักคนนะ แต่เราฆ่าสัตว์ไปแล้วหลายตัวฮะ ห้าสิบเจ็ดตัวด้วยกันนะฮะ สัตว์ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในหมวดนี้นะ เมื่อกี้ที่เสียยูกิกันใช่ไหมฮะ นั่นแหละยูกิเดินลงมาฮะ อันนี้ผมเห็นยูกิเดินลงมาแล้วนะ ก็เลยเดินถอยดีกว่า คือในเขตเนี้ยอันตรายสำหรับผมนะ จะเป็นบนสะพานนะ บนสะพานนี่ผม เป็นเขตสังหารเหมือนกันฮะ คือในเขตแถวรอบๆบึงเนี่ยที่หมีเกิดตรงเนี้ยเป็นเขตอันตรายหมดเลยฮะ เพราะว่า skill อี ซู อาร์ พุ่งทะลุกำแพงไม่ได้ฮะ พุ่งไปติดจบนะฮะตาย ออกไม่ได้ด้วยฮะ
しばらく本を閉じますね。
โดนเออเขาเรียกโดนล็อกตายตรงนั้นแหละฮะ
しばらく本を閉じますね。
ฮะตอนนี้ผมก็เห็นแล้วซาฮีเดินขึ้นมานะฮะ ผมก็เลยแอบในพุ่มก่อนดีกว่า ผมไม่ได้แอบข้างหน้านี้เพราะว่า เผื่อซาฮีมัน เอ่อ skill มาตรงลงตรงกลางนะ ถ้าเกิดโดนเนี่ย ไม่โดนเขาก็เห็นผมแหละ แต่ถ้าเกิดโดนเนี่ยผมจะโดนเขาต่อ combo ต่อนะ ก็เลย อ่ะถอยไปก่อนดีกว่า นะฮะ ประมาณนั้น แล้วตั้งกล้องนี้ไว้เผื่อเขาเดินเข้ามานะ ผมจะได้เดินชิ่งออกไปเลย อือฮึอันนี้ซาฮีเจอแจ็คกี้ฮะ ผมภาวนาให้ซาฮีโดนแจ็คกี้ฆ่าตายอยู่นะ ในตอนนั้นนะ เพราะอย่างที่รู้กันนะ ผมสู้ไม่ได้ ผมสู้ซาฮีไม่ไหวจริงๆฮะ ม้าเท่ากันไม่ได้แปลว่าจะชนะได้นะ และปีผมร้อยยี่สิบเนี่ย ตายยิ่งยากเลย โอเคฮะกล้องผมเหลือชิ้นเดียวนะผมต้องใช้ให้คุ้มฮะ ขอดูตอนผมใช้ครั้งสุดท้ายของกล้องนี้นะ อันนี้น่าซาฮีน่าจะตีกล้องอยู่ฮะ ผมก็ตั้งเพิ่มฮะใช่ฮะตั้งเพิ่ม
本を閉じます。
อันนี้ผมก็ช่วยแจ็คกี้นะเพราะผมต้องการให้แจ็คกี้ฆ่าซาฮีได้ฮะ เมื่อผมสู้ไม่สู้ไอตัวซาฮีไม่ไหว ใช่ถ้าเกิดเหลือซาฮีเนี่ยผมแพ้แน่ๆตอนนี้แต่ถ้าเหลือแจ็คกี้เนี่ยผมยังมีโอกาสชนะอยู่นะ ก็เลยต้องช่วยแจ็คกี้นิดนึงฮะ ตอนนี้ก็เหลือสี่คนอันทอซี่ก็ตายเรียบร้อยนะผมก็โอเคดีใจแต่ผมก็เห็นตอนนั้นผมไม่รู้ยูกิมีของขนาดนี้นะ ผมก็ดีใจแล้วเออรถซี่ตายซาฮีตายฮะตอนปัญหาหลักๆหมดไปแล้วเหลือแจ็คกี้กับยูกิที่ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นนะเป็นปัญหาเหมือนกันนะแต่ไม่ใหญ่ฮะอันนี้ผมแอบฮะเผื่อแจ็คกี้จะเอ่อประมาทเดินเข้ามานะฮะแต่เหมือนจะไม่ประมาทนะผมเลยเปิดก่อนเลยตอนนี้ ผมไม่ได้เอาเอ่อตั้งใจให้คิวโดน stun นะผมแค่ให้คิวเขาติดก็พอละผมก็เลยนี่ฮะ เอ้ยอีพลาดอีพลาดไม่เป็นไรฮะเรา cooldown เรา cooldown ได้ การเรา cooldown คือสิ่งที่ดีฮะไม่เป็นไรฮะนี่ผมรอ cooldown อยู่นะเขาไม่กดพักอยู่แล้ว นะเขาออกไปนะ การออกคือสิ่งผิดพลาดนะทำให้ผมยื้อเขาได้มากขึ้น
しばらく本を閉じますね。
อันนี้ผม Q พลาดนะผมต้องถอยออกก่อน
多くのことを学びました。
เอาถึงเวลาแล้วตอนนี้ผมต้องบุกเต็มที่แล้วฮะโอเค double stun ฮะ ลดเกาะหนึ่งที่กดที่อีกที่โอเคจบนะฮะโอเคผมฆ่าแจ็คกี้คนนี้ได้ปุ๊บผมรู้แล้วแหละว่าโอกาสชนะผมมาแล้วเพราะว่า แจ็คกี้คนนี้ถือว่าหินมากครับเมื่อกี้เพราะผม Q พลาดทีหนึ่งอ่ะนั่นอ่ะคือซวยฮะแล้วผมก็เห็นว่าอ้าวเหลือยูกิกับตัวเองสองคน และตอนนั้นผมก็ได้ยินมาว่า ยูกิได้เสียบสุอาฮะ แล้วแจ็คกี้คนนั้นคือแจ็คกี้ที่ฆ่ามิคาลินได้ฮะแปลว่าอะไรแปลว่ายูกิจะมีของทองเต็มตัวนั่นเองนะฮะแบบนี้นั่นเอง นั่นคือนรกนะฮะ ใช่ เมื่อกี้เอออย่างที่ผมบอกนะว่าไอ้แขนเนี่ยมันช่วยในการเล่นของซูอาได้ดีมากแต่เอลิเซนฮาโลเนี่ยเป็นหัวที่ดีนะดีกว่ามิหัวมิทิวอีกแต่ว่า ปัญหาคือผมใช้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำงานเมื่อนี่นะฮะ ทำงานเมื่อเราตี next basic attack ในภายในสามวินาทีฮะซึ่งซูอาไม่มี basic attack นะฮะ ก็เลยไม่สามารถใช้ฮาโลอันนี้ได้นั่นเองนะฮะ คือถ้าคือถ้าซูอาใช้ได้ผมเปลี่ยนไปแล้วแหละ เออแล้วเปลี่ยนแขนเป็นแขนที่ล็อก cooldown ได้แทนประมาณนั้น อันนี้ผมตั้งกล้องไว้นะเผื่อยูกิเขาจะตีฮะแต่เขาดันไม่ตี <laughs> ผมวางแผนผิดพลาด ก็เลยอ่ะบุกเลยแล้วกันเอาพลาดฮะถอยก่อนอันดับแรก E ออกนะ E ออกไปปุ๊บผมก็จะนั่งพักนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมต้องรอคิวกลับมาอีกรอบนะ แต่เขาเหมือนจะไม่ยอมให้ผมพักง่ายๆ เขามีแขนนี่อยู่นะ อันนี้ทำให้ผมติดเอ่อ slow ได้นะโอเคย้อนไปนิดนึงนะเมื่อกี้ผมมัวแต่พูดทำไมทำไม โอเคอันนี้ผมตั้งกล้องนะจำได้ไหม ผมบอกนะตั้งกล้องพลาดนะผมคิดว่าเขาจะตีแต่เขาไม่แต่ไม่ตีกล้องฮะ ผมเลยเดินออกเหมือนเดิมฮะ คือผมไม่คุยแน่นอนถ้า Q ไม่โดนเนี่ยเอา burst damage เขาไม่ตายแน่ๆถ้า Q ไม่โดน แต่เขาก็ยอมปล่อยให้ผมใช้ Q โดนจนได้นะสุดท้าย มันให้ Q เสร็จอีกรอบอะโอเคอันนี้ผมไปชิดตัวโตเขานะถ้าผมสบายขึ้นฮะ โอเค กดซ้ำอะ skill ซ้ำไปอ่ะ Q พลาดอีกแล้วฮะตอนนี้ก็เขาเหลือเพียงแค่นั้นนะผมก็เลยรอ Q มาอีกรอบฮะ โอเคกลับมานะ อันนี้เขาพลาดแล้วนะเพราะคือกลับมาพอดีแล้วก็กด W ใส่ยูกิไปฮะยูกิจะติดบายถ้าตีใส่ผมไม่ได้ผมก็เลยกด Q ซ้ำอีกทีฮะแล้วกด E ซ้ำแล้วก็จบแล้วจังหวะนี้ นั่นแหละฮะ คือคิวโซอาพลาดไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่า โซอามีโอกาสในการออกนอกกรอบ ถ้า
最後のページは
timer บนหัวยังเหลือนะ
いつもドキドキしています。
โอเค สำหรับ ตานี้ก็จบประมาณนี้ฮะ จะเห็นว่าผมคิวพลาดเยอะมาก แต่ว่าผมรอจังหวะที่คิวกลับมาอีกครั้งนะ คือผมไม่เดินเข้าไปเคาะหัวเขาตรงๆ เพราะว่า damage passive ตอนนี้แลกกับ cooldown ตอนนี้ยังไม่คุ้มฮะ ผมก็เลยรอคิวออกไปข้างนอกรอคิวมาแล้วก็เรากลับมาอีกทีดีกว่า ยูกิพลาดที่เขาไม่ตามผมออกมานะ ถ้าเขากล้าตามผมออกมาเนี่ย เขาน่าจะชนะได้ แต่เขาน่าจะมั่นใจใน timer บนหัวตัวเองนะ เพราะเขาได้คิวมากกว่าผม อืม เขาก็เลย รออยู่ในวงในก็ได้ไงนะฮะ นี่คือปัญหาของยูกิเมื่อกี้ ก็จบลงด้วยประมาณนี้ฮะ โชคดีไปที่ผมคิว stun เขาโดนตอนเขาพยายามหนีออกนะ ไม่งั้นผมอาจจะแพ้ได้นะ เพราะว่าผมดันเผลอตัวดึงออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมกลับเข้าไปในทันนั้น timer น้อยกว่าเขาอยู่ดีฮะ ก็เลย โชคดีไปฮะตอนนี้ มาสก็ถือว่าไม่เร็ว โอเคฮะ ก็ขอทำการปิดคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ตาหน้าอาจจะเป็นตาที่ไม่ชนะก็ได้ แต่ว่าอาจจะอาจจะเป็นตาที่น่าสนใจแทนฮะ ก็แล้วเจอกันฮะ บ๊ายบาย